ดูนะคะ ดูสองคนนี้ ทำรายการ
นอนเป
โอ้โหนอนเปตาเหลือกขนาดนั้นเลยลูก
ทำไมต้องตาเหลือกขนาดนั้นนะลู
<laughs> ดูหมาตาเหลือก ตาเหลือกตาลาน
ดูดู ดูดีๆกลัวหล่นกลัวหล่นไม่หล่นไม่หล่น
กลัวอะไร <laughs> กลัว มีจิ้งจอก หมาป่า หมาติ้งตอง นอนเปตาเหลือกโอ้โหดูตาอยากให้ดูตา นี่ นี่ดูทำหน้าดูทำหน้าแกว่งเปซี่กลัวไหม แกว่งเป โอ้โห ไอ้ยะจะไปแล้วจะไปแล้ว ดูทำหน้าน่ารักทำหน้าน่ารัก ทำตาเนี่ย เฮ้ย
ทำไร
เป็นไรตะเหลือกตะลานไม่ชอบเหรอ
ทำไมต้องคอพับมาทางนี้ด้วย
ขอพับ
คอพับพับพับวันนี้ผมหลับหลับใช่ปะ
เคยดุงดิ่งใหญ่ โอ้โหดูหน้าสินั่นน่ะ ทำไมทำหน้างั้นนะ ดูทำหน้าเขา โอ้โหนอนกับพี่หนิงเหรอ
อืม
นอนลู ลูนอนกับพี่หนิงโอ้โห ทำไมต้องทำคอพับคออ่อนด้วยลู
มาทางนี้มาทางนี้ อืม
<laughs>
ดีเราดีดี
มันไม่ใช่เด็กนะ
อ๋อนอนได้
มันโตแล้ว โอ้โห ดู ไม่ทำอะไรเหรอ
อืม
จะนอนเหรอดูทำหู
อืม นอนเงา นอนเงา
ไม่ไปหาหนูเหรอวันนี้ดูที่ทำรูอีกแล้วเนี่ยขุดคุย
ไม่ไป
หาฝนตกต้องไปล่าไม่ใช่เหรอ
ให้นอนให้นอน
นอนเหรอวันนี้พักผ่อนเหรอวันนี้วันพักผ่อนฝนตกฝนตกรูไม่อยู่นะรูจะต้องไปล่าใช่ไหมโอ้โหดูเขาน่ารักจัง
ดูตัว โอ้
ลู สิ ดูสิ โอ้ยค่อยๆหันค่อยๆหันโอ้ยอยากจะตีค่อยๆหัน เอาแล้ว อ่ะ bye bye กัน bye bye ไปแล้วนะคะวันหลังหนูจะไปล่าหนูอีกวันนี้นอนพักผ่อน วันนี้เป็นวันพักผ่อนของลูซี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเล่นลิ้นยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ลูซี่
ยิ้มหน่อย
มันชอบยิ้มนะเวลานั้นน่ะ